สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครอง
บริการให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงาน รวม ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ยี่สิบแปด ราย
แรงงานของประ
พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างแล้วเสร็จ รวม สาม ราย สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบแปด บาท
แรงงานให้
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวิทยมิตร โรจนดิษฐ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี มอบหมายนางโสภิน อิงวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานบูรณาการงานอาสาสมัครแรงงาน ณ ศูนย์การเรียนรู้บ้านหนองนางแพรว ตำบลน้ำพุ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี
และคุ้มครองแรง
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางทิวันรัตน์ อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระ รุ่นที่ สาม ส่วนภูมิภาค นายประกอบวงศ์มณีรุ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวต้อนรับ โดยมีนายวิทยมิตร โรจนดิษฐ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี และเจ้าหน้าที่ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดราชบุรี ร่วมต้อนรับ ภายในงานมีการบรรยายให้ความรู้และการเสวนา และการจำหน่ายสินค้าของกลุ่มแรงงานนอกระบบ มีผู้เข้าร่วมงานจำนวน สามร้อย คน ณ โรงแรม ณ เวลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางทิวันรัตน์ อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดราชบุรี เพื่อมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการกระทรวงแรงงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และรับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยมีนายวิทยมิตร โรจนดิษฐ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีและเจ้าหน้าที่ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดราชบุรี ร่วมต้อนรับ และมอบนโยบายในการปฏิบัติราชการ
คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
ณห้องประชุมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสี่ราชบุรี อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี และในช่วงบ่ายติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายมาตรการส่งเสริมคุ้มครองพัฒนาและสร้างหลักประกันทางสังคมสู่แรงงานนอกระบบ
หน่วยงานกส รมีอุดมการณ์ยึดมั่นคุณธรรม ยกระดับคุณภาพแรงงานให้พี่น้องแรงงานได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
จำนวนสองแห่ง ในเขตพื้นที่อำเภอโพธารามและอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ห่วงใยแรงงานทุกคน สร้างสรรค์สังคมให้โปร่งใส
และเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา
ส่งเสริมเครือข่ายทั่วเมืองไทยภายใต้กฎหมายตามครรลองกส
นางสาววันดี จันทวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวปานิสลา ราชอาจ
ร
นักวิชาการแรงงาน ได้รับมอบหมายร่วมประชุมเยี่ยม และติดตามการดำเนินงานมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรง
ณศูนย์อนามัยที่ ห้า ราชบุรี
คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
พร้อมติดตามการดำเนินงานมุมนมแม่ ณบริษัทนำชาวประเทศไทยจำกัด
ประชาสัมพันธ์โครงการส่งเสริมการเลิกจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชน
หน่วยงานกส ร ทำงานไม่ท้อซื่อสัตย์และจริงใจ
ระยะเวลาการจ้างงานหนึ่งปี เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไป
ภารกิจเหนื่อยหนักแค่ไหน พี่น้องแรงงานเป็นกำลังใจ
จนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เสมอ
โดยรัฐสมทบค่าจ้างห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สู้ทนทำงานไม่คิดโก
และนายจ้างจ่ายค่าจ้างห้าสิบเปอร์เซ็นต์
งไม่รับเงินสินบนจากใคร
ขอเรียนเชิญผู้ที่จบการศึกษาใหม่อายุไม่เกินยี่สิบห้าปี
ได้คิด ดีทำดีก็สุขใจเพื่อแรงงานไทยมีความสุขสวัสด
หรือจบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ี
และนายจ้างเจ้าของสถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการดังกล่าว
ส
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
รกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรง
สำนักงานจัดหางานจังหวัดราชบุรี
หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์สามสอง
คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาช
สามสองสองสองหกหนึ่งถึงสอง
หรือที่
น
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ก
จ้างงานเด็กจบใหม่ดอทคอม
ส รกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรง
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี
ก ส
ร่วมรณรงค์และสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคารและวันศุกร์
รกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หกสายด่วนแรงงานของประชาชน